ไว้ไว้โอ้ถอยก่อนไว้ไว้โอ้ถอยก่อน
โอ้ใบแม่งมาไอ้ห่าเอ้ยใบแม่งมา ไอ้เหี้ยใบแม่งขึ้นมาใบออฟเหรอ
เข้าใจแล้วว่าทำไม ไวโอเราโดนแบนอยู่แค่เดียว แวนกันภาพแต่ลูเร่
นี่ไอ้สัตว์กูบอกแล้วกูวัดชนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เราเราจับเลย
เฮ้ยโคตรแรง ไอ้ทุกคนเนี่ยเข้าอย่างเงี้ยเข้าค่านะผมแล้วเดี๋ยวก็ล่วงนะครับ
โอ้ไม่ทัน
นี่สวนไม่ดีรู้จักสวนหรือเปล่า ไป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 
เทมาเทมาสปันแล้วสปันแล้วไว้ไว้โอหนีไว้โอ
ไปแล้ว กูว่าแล้วแวนแม่งอยู่นี่เว้ยไอ้เหี้ย